สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน
มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่อง
น้องแฝด
บอม
อยู่
มื้อนี้เฮามายักมักพุกไปขายทุกคน แต่บ่ได้ไปขายเด้อ
แต่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีผู้หนึ่งเนาะเพิ่นโทรมาสั่งมักพุกกับเฮาเพิ่นเอาถึง
สองเป่า
เย้ดีใจเพิ่นได้มาอันอุดหนุนช่วยมักพุกของเฮาเนาะตั้งว่าสองเป่าให้เฮามายักมักพุกไปส่งให้เพิ่นเพิ่นมาอุดหนุนถึงเฮือนเลย
<laughs>
เดี๋ยวเฮากับน้องบอมจะไปยักเอามักพุกให้ได้สองเป่าแล้ว เอาไปไว้อยู่เฮือนหลังใหม่เพิ่นจะมาเอาอยู่นั้นเฮาดีใจหลายเพิ่นมาอุดหนุนเฮามื้อนี้ถึงสองเป่า
สองเป่า สองเป่าก็ต้องเอาสวดๆเลย
แล้วเราจะขายให้เพิ่นเป็นหน่วย
หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ก็สามพัน
<laughs> หน่วยหน่วยใหญ่หน่วยเราก็จะขายเป็นตามที่น้องบอมกับน้องยูไปเลาะเลยเนาะแล้วเพิ่นจะเพิ่นมาซื้อนำเฮาแล้วบ่ฮู้ว่าเพิ่นจะเอาไปเฮ็ดหยังต่อนะเฮาก็ได้มอบให้เพิ่นแล้วเพิ่นจะไปเฮ็ดหยังก็บ่ฮู้นำเพิ่น <laughs> เฮาเดี๋ยวนี้เฮาก็สิไปยักให้เพิ่นก่อนเพราะว่าเพิ่นจักหน่อยเพิ่นจะออกมาเอามาพุกเอ้น้องบอมกับน้องยูยักท่าไป
ไป
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปยักมาพุกนำน้องบอมกับน้องยูเลย ว่าเด้อ
ห้า
<laughs> สุดแล้วนี่ยูทูบเบอร์ก็มาซื้อมักพุกนำเฮาเนาะแต่ว่าเฮาอัดคลิปไปหันมันบ่ได้ <laughs> ตอนนั้นไอ้อู้คำเป็นเพิ่นมาซื้อมักพุกนำเฮาแล้วน้องบอมน้องยูอัดได้แหละ อัดเลยก็ว่า ตอนนั้นแมม
อัดแล้วแต่เอาลงไม่ได้
ตอนนั้น ตอนนั้นเอาลงไม่ได้ แมมหาย
แมมตาย แมมหาย
อันน้อยใหญ่เด้อ
โอเคโอเค
เขาจะเอาเต็มเป่าเลยเนาะจะบ่นับเลย นกอีแม่เอาต้นนี้ดีกว่านก
เออเออ
ไหวไหมยากมากแม่ยากมากแม่
ยากมากเหมือนกันเน่าตัว โอ้
โอ้
อันตรายจริงๆ
ไปยักไหนเนาะ บ่มากเลยเนาะบ่มากเลยเนาะ <laughs>
กลางคืนแล้วแหละ โอ้บุ้ม
มื้อนี้น้องบอมกับน้องยูไปขีดยางมาแล้วมาจากสวนยางมาแล้วเพิ่นโทรมาบอกสร้างหมกพุก
ผู้ดีขึ้นทางเฮือนผู้ดีย่างขึ้นเฮือนเลยทุกคน
ผู้ดีย่างขึ้นเฮือน
โอ้ย ตายแล้วกูบัดนี้
ได้อยู่อ่ะ ไอ้ตรงมีเกี้ยวหั่นไปสิเดือสัน
เนี่ย
แล้วแต่กระโดนก็ได้ละ
โอ้อยู่สูงเนาะมักใหญ่เนาะ สิเฮ็ดจังเด้อบัดนี้เนาะ
เอาอัน
เอามาที่แหละเอาที่แหละเนาะ
เอาอันนั้นยาวๆหั่นดิ แซ่บอยู่ต้นอันนี้กูพันได้ซีมเด้อเออ
บ่ฮู้ยังบ่ได้ซีมจักเทื่อกูก็ได้ป้อตัวยุงกัด อันตราย
ป้าเบิ่งแม่อันนี้นะเบิ่งแม่นี่
เลือด
ตัวยุง
โอ้ยก๋วยเตี๋ยวแม่นตื้อ โอ้
มื้อนี้เราจะ บ่ละอีละอ่อนละยักลงมาเลยโอ้มักน้อยก็ยังมีเนาะมักพุกเนาะ
โอ้ยเออกำลังกำลังเป็น
มื้อนี้เป็นบรรยากาศอยู่ในบ้านของเราเนาะก็เป็นอยู่ประมาณนี้ อากาศตอนเช้า อันนี้ก็เป็นน้ำหมอกอู้น้ำหมอกมื้อนี้มีน้อยน้ำหมอกมื้อนี้เนาะพอล้าง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทางในบ้านเนาะ โมเมนต์สิเต็มเป่าแล้วบอม
โอ้ยเนี่ย
บ่ทันได้ว่ะ มุมหมดละ
แฮะ
มากค่ะเลยนะเอ็ดเหี่ยวๆแม่เอ็ดไม้เหี่ยวเนี่ยเอ็ดเด็กๆๆฮะเออ
แฮะ
โอ้ย
โอ้ย ตายผิดเลย โอ้ ฮะ
ยากมากเลยแม่
อย่างเงี้ยอะไรแบบนี้น่ะ
มาสิไปยักคือมา
มา
เออมา มากเลยล่ะ
เปลี่ยนเทียนให้อยู่ อยากเออซองหน่อยหั่นแหละอยู่
นี่วะ นี่วะ
เออ
มาบักบักลาย
เอาอยู่อยู่ตรงงอสกินอยู่ตรงงอสกิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หุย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  บ้าเอออีอยู่
บ้า
หุยหุยหุย หุยหุย หุย โยนโอ้เอาเป่ามาเก็บเลยบ่
ไปไปเอาเป่ามาเก็บก่อนไป
อืม นี่เราก็ได้หลายเติบแล้วนี่อยู่ในสวนกับบักหลาย
เราจะเราได้หลายเติบแล้วเราจะให้น้องบอมไปเอาเป่ามาเก็บก่อน เฮ้ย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 ทำไมเธอชอบกินของฉันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ็บ นับพร้อมบ่
เออลองนับปึ้ง
จับบ่ได้นะ
สอง สาม สี่ ห้า ห้าหน่วย ห้าหน่วยแล้วเดี๋ยว
เข้าไปเอาในเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเข้านี่มาซิตี้เถอะ อ่ะ
มันจะเข้าได้ไหม
เมื่อกี้เออตอนนั้นมึงยังเข้าได้
โอ้
นี่นี่นะนี่นะ
เอาไหมเอาไหม
นี่นะนี่นะ
ออกไหม อ่ะ
เมื่อกี้นี่อยู่เป่าจังเลยละ
จักลืม
นี่ปันนนับ หุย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 โอ้ยงัวอันนี้ก็ได้เนาะปะไปจักหน่อยหุยหุยหุย
จะเป่าเลยเจ้า
เดี๋ยวขอตัวไปมัดงัวก่อนเด้อ ตอนนี้น้องบอมก็ไปยักเอาอยู่ข้างในเนาะเพราะว่าข้างนอกนี่ มันมืดแล้ว <laughs> มันมืดแล้วออกเลย โอ้เกือบเนาะ เอาบอมยักดีๆได้ไหมบุ้งไหม โอ้ย ทางนี้สิเลนก็ละโอ้ ใกล้ละเมื่อกี้นี่เราเก็บได้ประมาณนี้เนาะ นี่อันนี้ก็ประมาณนี้ที่เราเก็บได้
เออเก็บกระเป๋า
ยังบ่เต็มเปล่าเนาะ
เก็บกระเป๋าเลยอ่ะ
ยังยังเอาออกเอามาอีกก่อน ส่วนตรงหัวเราก็มัดไว้ละ <laughs> ยังวะ ได้อยู่สองสี่หก หกมาก เดี๋ยวน้องยู่ขอตัวเก็บมักพุกให้เต็มเป่ากันเด้อ ตอนนี้น้องบอมและน้องยูก็เก็บมักพุกแล้วเนาะอ่ะใส่แป้งใส่ถุงนี่ อันนี้จะเป็นธงให้น้องยูพายและน้องบอมจะเป็นผู้ขับรถ กะเอาจังดือให้รอดละเอาเด้อ <laughs> ไปหอด
เคี้ยวออก
ไปหอดทางโค้งแล้วกลับไปเลือดแต่แค่ริมหนึ่ง เสืออีก
ใส่เชอันนี้แหละอยู่ <laughs> ใส่จนเป็นติ่มอย่างเงี้ย เอาเอาพอเนาะ บ่พอกับฮูเอลสิหักแล้วก็ป่านนี้ <laughs> เอาเอา เอา
เออโอ้ หนักแท้
ฉันให้นักตรงเธอ
บ่รถเต้ามาเอาพี่บัง ลากไปเอาเด้อ
เออ
มัดก่อนบ่
มัดเสื้อคนญี่ปุ่น นั่นละเสื้อคนญี่ปุ่น
ย่างไปท้าเด้อ
เอาขึ้นไป
มักผูกคือสิออกอีกเลย เชือกสึก อืม ไปเด้อ เดี๋ยวไปพ่อน้องบอมน้องยูอยู่เหือนเพิ่นเลยเด้อ อยู่เหือนหลังไม้เพิ่นเลยตรงงัวสิจุก้นละบอม ตอนนี้น้องบอมกับน้องยูจะเอาเป่านี้ เอาเป่านี้เมื่อแม่นแล้วเราจะมาเอาเป่าที่สองเนาะตอนนี้เราเอาเป่าหนึ่งเหมือก่อนแล้วตอนนี้เรา จะกลับมาเอาอีกเป่าที่สองตอนนี้เอาเป่าทำอีกเหมือก่อน เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่เหือนเลยเด้อ
เฮาก็เอามาฮอดเหือนแล้วเด้อทุกคน นี่ มาพุกสองเป่า นี่เยอะมากเลย เอาเก็บมาเก็บมา ตอนนี้อยู่กับเก็บมาเทละน้อยเทละน้อยอยู่ โอ้ใหญ่ๆเนาะนี่เนาะ ใหญ่ๆอยู่นี่เอา อ่ะอันนี้อีเมสเอ็ดหน่วยเท่าเด้อ
สามพัน
หน่วยสามพันว้าว อันนั้นจะเป็นสองหน่วยห้าพันอันนี้จะหน่วยสามพัน อันนี้หน่วยสามพันอันนี้ไปตัวนั้นพุ่นตัวน้อยอันนี้นะ หน่วยน้อยก่อนนี่ โอ้ทับตีน อันนี้ก็ไปพุ่นน้อยๆอันนี้
น้อย
น้อยแล้วเหรอวะ นู่นนี่นะน้อยนะนู่นนี่ แม่
เอามาพี่อืมคัดออกมา
เพราะว่าหน่วยนี้น้อย บ่น้อยเนาะ โอ้มีแต่หน่วยใหญ่ๆ อ้ายป้าหน่วยนี้กะ เป่าที่สอง เอาอันนี้กิ้ง
โอ้ ไอ้
มาค่ะมาคือทำปอกสีมด้วยอันนี้นะ
อืมอยู่เอาไปกินแล้วบัดนี้เอาหน่วยหนึ่งละบัดนี้เด้อทุกคู่ บ้า มืดนี่สิบได้ฮอดสองแสนวะ ประมาณเอาเอง <laughs> อยู่ว่าเอาเองได้สองแสนยังบ่ฮู้ว่าสิได้ฮอดเท่าเดิม มื้ออื่นเราสิไปเลาะส่งอีกก่อน ไอ้ยังว่าส่งเป่าเลยอยู่ตน <laughs> ก็ แซ่บอยู่อ่ะ เบิ่งตาอยู่มากินมากินโซอยู่แม่อยู่ <laughs> โอ้มือเดียวเลยเห็นฟ้าแดดแต่ละสี่ห้ามือฝนตกเงียบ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 อยู่ มีมือเดียวนี่ฟ้าแดดตาย อันนี้ก็บ่เป็นแม่ บ่เป็นแล้ว มันตั้งเป็นซี่นั่นวะ เอาออกบ่เป็นแล้ว
มา
เอาอยู่มาซีม พี่แม่มาซีมพี่แม่เว้ยไปยืนเบิ่งตัวใกล้เห็นไหม อ่ะ
นี่เนาะน้องอยู่กับสิมาซีมะพุกของเฮาให้เบิ่งว่า มะพุกของเฮามันบ่ได้ส้มกิน
หนึ่งสอง
มันส้มแท้
หนึ่งสอง สาม สี่
อ้า
ห้า
มันมัน
หก
เอ๊ะ
เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
<laughs> อ้าวอย่าฟัง
ลูกเข้าตา
เก้าสี่หน่วย
ได้จักหน่อยก่อนแม่
เก้าสี่หน่วย
แค้นนะบอม
อันหน่วยสามพันนี่ได้สักสี่
อืม
อันอันนั้นได้จักหน่วย
ผมรู้สึกว่ามะพุกของเฮานี่แซ่บหลายแค้นอยู่นะพ่อ
สิบสองสองสี่ หน่วยสามพัน ถือคนอะไรนี่
โซอีกครั้งอยู่
สาม
เมื่อกี้นี่มันบ่บ่ทันสะใจไปเลยอยู่
สี่
อันนี้อันนี้นี่จะบ่แม่นอันอู้ปอกคักเนาะมึงแม่
เนาะ
หากระปอกนี่ก็มึงแม่
แต่ละเทื่อมึงกัดเอาวะ
เออ
เทื่อนี้มึงไปปอกแต่ละเทื่อมึงกัดเอาเมื่อกี้มึงเอามีดไปปอกมันอันเดียวกันกัดเอาวะ
แปด
บ่ได้ส้มเนาะ บ่ได้ส้มบ่ได้ส้มจักน้อย
เก้า สิบ
น้ำตาหยดบ่บ่บ่
สิบสอง
นี่เขาจีกออกจากสินะอู้คักขนาด
สิบสาม
มาซื้อไรเดอร์มาคู่ของน้องแฟด
สิบสี่
แซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บหลายแซ่บหลายน้ำมูกน้ำตาไหล
ห้า
<laughs> วาวโยกมันจะแซ่บอยู่ดอกหาตังเอ็ดจะซื้อ <laughs> หวานบักหวานนะ เพื่อว่าส้ม รู้ไหมปอกออกกับปอกบักง่ายๆบ่มีฮอตอันเดอร์ติดก้นมันเลย
คักอีหลีคักอีหลี
บ่เจียวเพิ่งกินเดี๋ยววะ
เศร้าบ่บ่มี
เดี๋ยวหาสิทาสิทา
สิท่าเจ้าของเจ้าของเข้ามาซื้อก่อน
เดี๋ยวหาสิทาให้เพิ่นมาเอาอันมักพุกของเฮาเนาะเดี๋ยวนั่งทาให้เพิ่นอยู่นี่เลยเฮาสินั่งกินมักส้มทาเพิ่นปอกไปเทื่อน้อยเทื่อน้อยเชื่อเพิ่นมาเอานี่ก็เลือกมากนึงเลยเพิ่น
อันคอมมันแซ่บได้มันคุกติดหดผมเนาะ
แท้โอ้เนาะแท้ก็เนาะ อืม มักพุกของเฮาแซ่บอีหลี ไปเดี๋ยวยังทาเพิ่นก่อน
เออ
ปินหน้าเขาเบิ่งแม่อ่ะ
ตอนนี้เพิ่น ตอนนี้เพิ่นก็มาซื้อมะพุกใส่เฮา
ปลดหมวกกันเด้อ
เอออืม
นี่
มาพุกแสบเด้อใครต้องการซื้อไปซื้ออยู่น้ำยอนเด้อ
เออแนะนำตัวเลยแนะแนะ แนะนำตัวเลยแนะนำตัวเลย
แนะนำตัวซื้อมักพุกอยู่บ้านพนม่วงแซบแซบ
เอาแนะนำชื่อตัว
อย่าเว้าซื้อแม่เขาหู้ละใครต้องการซื้อมักพุกแซบแซบอยู่บ้านน้ำยอนเด้อตลาดน้ำยอน ส่งไปตลาดน้ำยอน
เพิ่นมาซื้อมะพุกไปขายอยู่ตลาดน้ำยอนเด้อทุกคน
เออพอดีเห็นลงเฟซตาย
เมื่อกี้นี่หลายบ่หลายนี่เนาะเราบ่ลงเอ็ดเนาะ
ลืม
อืมตอนคนสดๆกันอยู่หั่นน่ะอันนี้น้อยละเนี่ย
เมื่อกี้นี้เพิ่นเอาไปน้อยหนึงแล้วเนาะเอาไปเป่าหนึ่งละเดี๋ยวกำลังเจียวไปเป่าที่สองนี่นะ
ตอนเราขึ้นรถหั่นนะ
กำลังเกียมเป่า
เฮ้
เป่าที่สอง
ยแล้วก็ลงเฟซอีกแหละ
อืม
เฟซแหละกู
อืม
เอาแม่
ทั่วทวีปเลยเนี่ย
กะอวยพรต่อไปอีกแม่ ขอให้เพิ่นมาซื้อน้ำหาวแบบนี้ตลอดไป
เอาอยู่ในซองเป่าหันแต่ตัวนี้เพิ่นบ่ทันได้เอาเงินเฮอผ่านมานี่เอาเฮอกว่าแนวราคาแสนหนึ่ง
อืม
เออของเงินลาว
เพิ่นบ่ได้ติดหนี้ได้ว่าสิแม่
เออเออแต่ตัวนี้เพิ่นบ่ทัน
เพิ่นบ่ซื้อว่าสิแม่
ใช้
มาติดนี่ตัวนี้
เออจะว่าติ
เงินมันบ่พอจ้ะ
อันตอนนี้ไปล่ะขออวยพรเฮอทางผู้มาซื้อมะพุกนะเลยเฮอมาซื้อนำแม่หลายๆเพราะว่ามะพุกของแม่หั่น
มันได้ขายมานเด้อเนาะ
ยังหลายๆอยู่ในบ้านเก่าหุ่น
เราต้องการมาเด้อสิเนาะคุณม่วง
เอ้ย ถ้าไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ลูกน้องแฟดบอมยูด้วยเนยอีกอันนึงอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เด้อสะสบายดี